สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนครับ แถลงข่าวประจำวันนี้นะครับเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งมีประเด็นหลากหลายครับเริ่มที่เรื่องของการ แต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่ง ประเภทบริหารระดับสูงนะครับทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันของกระทรวงมหาดไทยดังต่อไปนี้นะครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ ไปดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงครับจากตำแหน่งเดิมก็คืออธิบดีกรมการปกครองนะครับ และให้นายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรมาดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการปกครองครับ ตำแหน่งต่อไปครับนายนฤชาโคสาศิวิไล ให้ไปดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ โดยให้ร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์มาดำรงตำแหน่งแทนในตำแหน่งอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยครับทั้งนี้ทั้งนั้นที่ประชุมเห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอนะครับ เรื่องต่อมาครับเรื่องของที่ประชุมมีมตินะครับในวันนี้ครับ อนุมัติให้ถอนร่างพระราชบัญญัติประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพศ ออกจากการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรครับซึ่งที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้เสนอและก็ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีมาแล้วแล้วก็มีความเห็นต่างๆนะครับ โดยที่ประชุมเห็นว่ามีการตั้งคณะรัฐมนตรีใหม่และมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับภาคสังคมที่จะต้องให้เวลาในการทำความเข้าใจกับสังคมต่อไปครับ หลังจากนี้ก็จะส่งไปยังวิปรัฐบาลเพื่อประสานงานต่อสภาผู้แทนราษฎรต่อไปครับ เรื่องต่อมาครับ เรื่องของ โครงการที่รัฐบาลได้นำเสนอนะครับก็คือการนำเสนอเรื่องของรถไฟฟ้าครับพี่น้องประชาชนครับวันที่หนึ่งตุลาคมนี้รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายดีเดย์ราคาเดียวหนึ่งตุลาคมนะครับครอบคลุมทุกสายทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลทั้งบนดินและใต้ดิน ซึ่งแน่นอนครับจะเป็นการลดค่าครองชีพโดยจะมีผู้ใช้บริการเพิ่มมากขึ้นและก็ลดปริมาณการใช้รถยนต์บนท้องถนนรวมทั้งลดค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับซึ่งโครงการดังกล่าวนี้ครับจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ครับโดยผู้ที่ใช้บัตรทั้งสองประเภทนะครับผมใช้ความเข้าใจง่ายๆก็คือทุกวันนี้เนี่ยท่านขึ้นทางด่วนท่านใช้บัตรเครดิตที่เป็น Master Card Visa Card เนี่ยแตะและก็สามารถขึ้นได้นะครับอันนี้คือบัตรที่หนึ่งก็จะมาใช้ในโครงการต่างๆของรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายครับ บัตรที่สองที่เราเรียกกันว่าบัตรแรบบิทอันนี้เป็นบัตรเติมเงินหลายท่านก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเราเติมเงินเข้าไปในบัตรห้าร้อยบ้างพันหนึ่งบ้างเราแตะไปมันก็จะถูกหักไปทั้งสองรูปแบบนี้นะครับจะถูกนำมาใช้ในทุกเส้นทางเกือบสองร้อยสถานีในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับโดยเริ่มต้นที่จะเริ่มใช้ในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ครับทั้งหมดนี้คือในส่วนของผมนะครับเรื่องต่อมาจะให้ท่านรองโบ๊ทได้อธิบายให้กับพี่น้องสื่อมวลชนต่อไปครับเชิญเลยครับรองครับ
ขอบคุณครับกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่รับ ชมรับฟังอยู่ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับผมอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้ก็จะมีสองเรื่องสำคัญนะครับสั้นๆนะครับมานำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับเรื่องแรกนะครับสภาพัฒน์นะครับ มีการขอขยายระยะเวลาการดำเนินโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือที่รู้จักกันในนาม ยู เอ็น นะครับ United Nations Development Program หรือ ยู เอ็น ดี พี นะครับวันนี้นะครับสภาพัฒน์นะครับเสนอครม.พิจารณาสามหัวข้อหลักๆนะครับเรื่องแรกคือเป็นการเห็นชอบนะครับร่างพิธีสารเพื่อแก้ไขความตกลงความเป็นหุ้นส่วนระหว่างรัฐบาลไทยกับโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติในการดำเนินงานศูนย์นวัตกรรมระดับภูมิภาคกรุงเทพมหานครหรือ ยู เอ็น ดี พี ครับผมต่อมานะครับก็มีการขออนุมัติให้ท่านเลขาสภาพัฒน์นะครับมี ลงนามในร่างพิธีสารได้พร้อมทั้งมอบหมายให้กระทรวงต่างประเทศนะครับจัดทำหนังสือมอบอำนาจเต็มนะครับและเรื่องสุดท้ายที่สามนะครับเป็นการขอความเห็นชอบกรอบวงเงินโครงการขอความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับ ยู เอ็น ดี พี นะครับในการดำเนินศูนย์งาน อาร์ ไอ ซี นะครับจำนวนทั้งสิ้นสองล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณเจ็ดสิบสองล้านบาทครับ สาระสำคัญนะครับสภาพัฒน์และ ยู เอ็น ดี พี นะครับมีการร่วมมือดำเนินงานศูนย์ อาร์ ไอ ซี มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับภายใต้ความตกลงของศูนย์ อาร์ ไอ ซี ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกรอบในการดำเนินการทั้งสิ้น สาม ด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านที่หนึ่งคือการพัฒนานวัตกรรมเชิงนโยบายระดับภูมิภาค ด้านที่สองเป็นการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านนวัตกรรมเชิงนโยบายให้แก่บุคลากรของหน่วยงาน และสุดท้ายด้านที่สามนะครับเป็นการชุมชนแห่งการเรียนรู้ของนวัตกรรมนะครับภายหลังที่มีข้อตกลงข้างต้นได้สิ้นสุดลงครม.จึงมีมติขอขยายระยะเวลาความตกลงศูนย์ อาร์ ไอ ซี อย่างต่อเนื่องรวมแล้วทั้งสิ้นสามครั้ง โดยครั้งล่าสุดสิ้นสุดลงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี่เองนะครับดังนั้นนะครับต่อมานะครับทางคณะกรรมการกำกับโครงการความร่วมมือ อาร์ ไอ ซี ในคราวประชุมครั้งที่ หนึ่งทับหกแปด นะครับเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ได้มีการ มีมติเห็นชอบขยายระยะเวลาการดำเนินโครงการออกต่อไปอีก สามสิบเอ็ด เดือนให้ไปสิ้นสุดลงที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับพร้อมทั้งขอรับการจัดสรรงบเพิ่มเติมอีกจำนวน สอง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ เจ็ดสิบสอง ล้านบาทไทยนะครับ สุดท้ายนะครับ ทางสภาพัฒน์แจ้งว่านะครับการดำเนินโครงการนี้ทั้งหมดนะครับจะก่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นในมิติของด้านการเกิดพื้นที่การเรียนรู้สำรวจทดสอบหลักการและแนวปฏิบัติการพัฒนาประเด็นนโยบายจนสามารถสังเคราะห์องค์กรความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆได้รวมทั้งเกิดการทดลองให้ใช้กระบวนการและเครื่องมือพัฒนานวัตกรรมนโยบายทางสาธารณะ และก็ทางแผนงานของหน่วยงานราชการได้ทั้งนี้นะครับจะนำองค์ความรู้ทั้งหมดและเครื่องมือทั้งหมดไปขับเคลื่อนประเด็นนโยบายสาธารณะและรองรับการพัฒนาในอนาคตครับผม เรื่องที่สองนะครับจะเป็นประเด็นเพิ่มเติมจากท่านโฆษกเรื่องการแต่งตั้งนะครับ จะมีอีกสองท่านนะครับ เรื่องแรกนะครับจะเป็นการเสนอรายชื่อบุคคล เพื่อเข้ารับการแต่งตั้งเป็นกรรมการในคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำของบุคคลสูญหาย วันนี้นะครับกระทรวงยุติธรรมนะครับ เสนอนายกิติสุรคำแหง เป็นกรรมการด้านสิทธิมนุษยชนนะครับ เป็นในในตำแหน่งที่ทดแทนนะครับขอแสดงความยินดีกับท่านด้วย และเรื่องที่สองนะครับ การแต่งตั้งอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นการขออนุมัติต่อเวลาการดำรงตำแหน่งข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง กระทรวงคมนาคมเสนอต่อเวลาดำรงตำแหน่งนะครับ ของนายชยธรรมคมสอนนะครับข้าราชการพลเรือนสามัญตำแหน่งปลัดกระทรวง สำนักปลัดกระทรวงกระทรวงคมนาคมนะครับ ให้ดำรงตำแหน่งต่อไปเพิ่มอีกหนึ่งปี ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ครับ ทั้งสองเรื่องครับผม
เรื่องต่อไปนะครับ เชิญท่านรองศศิการวัฒนจันทร์ครับเชิญเลยครับ
สวัสดี สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะคะ แล้วก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมอยู่ทุกแพลตฟอร์มทางบ้านนะคะ ดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้มีสามเรื่องสำคัญที่จะมาแถลงกันให้ทราบนะคะ เรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องของโครงการลงทะเบียนเพื่อสำรวจประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบโครงการลงทะเบียนเพื่อสำรวจประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ และมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะดำเนินโครงการลงทะเบียนเพื่อสำรวจประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ และก็นอกจากนี้นะคะ ข้อสองค่ะ คณะรัฐมนตรีมีมติมอบหมายให้กระทรวงการคลัง กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล หรือสพรนะคะ หารือเพื่อกำหนดระยะเวลาการดำเนินโครงการที่เหมาะสมต่อไปค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่สืบเนื่องจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลได้ดำเนินการในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งมีการใช้ข้อมูลที่ได้จากการลงทะเบียนในรูปแบบต่างๆ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ตลอดจนแสดงความประสงค์ในการเข้าร่วมโครงการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการนะคะ หรือว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ ซึ่งใช้การลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐผ่านสมาร์ทโฟนค่ะ แต่ทั้งนี้ค่ะการดำเนินการที่ผ่านมาดังกล่าวยังไม่มีข้อมูลของประชาชนกลุ่มเปราะบางบางกลุ่มนะคะ รวมไปถึงประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะทำให้ไม่มีข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วน หรือว่ามีข้อมูลที่ซ้ำซ้อนกันนะคะ ซึ่งก็ส่งผลให้ภาครัฐไม่สามารถให้ความช่วยเหลือประชาชนผ่านโครงการต่างๆของภาครัฐ ทั้งในปัจจุบันและอนาคตได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพค่ะ คณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจึงได้มีมติเห็นชอบหลักการของโครงการลงทะเบียนเพื่อสำรวจประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนในครั้งนี้ขึ้นค่ะและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะดำเนินโครงการต่อไปเพื่อให้กลุ่มดังกล่าวค่ะสามารถเข้าถึงสิทธิสวัสดิการจากรัฐได้อย่างเท่าเทียมกับประชาชนกลุ่มอื่นๆค่ะ ซึ่งสาระคำสำคัญของโครงการนี้มีดังนี้ค่ะวัตถุประสงค์นะคะก็อย่างที่กล่าวไปแล้วค่ะเพื่อสำรวจประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเพื่อให้ได้ประโยชน์ในการพิจารณาดำเนินนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลในระยะต่อไปค่ะส่วนช่องทางและวิธีการลงทะเบียนนะคะก็จะดำเนินการผ่านธนาคารของรัฐและช่องทางอื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นธกสธนาคารออมสินที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตที่ทำการไปรษณีย์โดยจะให้เจ้าหน้าที่ของรัฐอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนให้ลงทะเบียนผ่านระบบที่สพรได้พัฒนาขึ้นค่ะ ส่วนวิธีการตรวจสอบความไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะก็จะให้สพรส่งเลขประจำตัวประชาชนไปตรวจสอบกับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่โดยผู้มีประวัติการใช้งานข้อมูลอินเทอร์เน็ตหรือว่า Internet Data นะคะสะสมไม่เกินห้าร้อยเมกะไบต์ต่อหมายเลขโทรศัพท์ย้อนหลังในช่วงระยะเวลาเก้าสิบวันจะถือว่าเป็นผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะทั้งนี้นะคะระยะเวลาการตรวจสอบก็จะกินระยะเวลาประมาณสามสัปดาห์ค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะก็จะทำให้รัฐบาลมีข้อมูลของประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่งอาจจะเข้าไม่ถึงการดำเนินการนโยบายของรัฐที่รัฐต้องการจะช่วยเหลือประชาชนและกำหนดให้ใช้แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนนะคะได้ ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถที่จะนำข้อมูลไปใช้ได้อย่างประโยชน์มีประโยชน์แล้วก็มีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ สำหรับเรื่องที่สองค่ะจะเป็นเรื่องของการขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมค่ะวันนี้นะคะคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นงบกลางค่ะรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นรวมวงเงินทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบสองจุดเก้าสาม ล้านบาทให้กับกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการบริหารจัดการที่ดินของประเทศค่ะและการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน หรือว่า One Map นะคะจำนวน สอง โครงการดังนี้ค่ะโครงการแรกค่ะเป็นโครงการจัดทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศประเทศไทยมาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน พื้นที่กลุ่มจังหวัดที่หนึ่งจำนวน สิบเอ็ด จังหวัดค่ะซึ่งก็จะได้แก่นนทบุรีนครปฐมอ่างทองสิงห์บุรีสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครสมุทรปราการปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาสมุทรสาครและสุพรรณบุรีค่ะวงเงินทั้งสิ้นสำหรับโครงการแรกนะคะ สามร้ อยสิบสองจุดเก้าสาม ล้านบาทค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานจัดซื้อจัดจ้างนะคะ อาทิเช่น งานเช่าเครื่องมือถ่ายภาพทางอากาศและสำรวจความสูงของภูมิประเทศ งานซื้อเครื่องมือสำรวจข้อมูลภูมิภาคประเทศ งานซื้อเครื่องมือทำแผนที่สามมิติ งานซื้อโดรนเพื่อการสำรวจเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ส่วนโครงการที่สองค่ะเป็นโครงการสำหรับการปรับปรุงพื้นที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน หรือว่า One Map ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะงบประมาณของโครงการที่สองนี้เป็นวงเงิน สามสิบ ล้านบาทค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงบดำเนินการค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเช่าที่พักค่าจ้างเหมายานพาหนะนะคะ ซึ่งทั้งสองโครงการก็รวมแล้ว สามร้อยสี่สิบสองจุดเก้าสาม ล้านบาทค่ะ สำหรับเรื่องที่สามค่ะเป็นเรื่อง การผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาซึ่งได้รับการขยายระยะเวลาการดำเนินการตามมติรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวและทำงานต่อไปค่ะ ทั้งนี้นะคะ ครม.มีมติ สี่ เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกค่ะมีมติเห็นชอบแนวทางการผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาซึ่งได้รับการขยายระยะเวลาตามกำหนดการตามมติของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวและสามารถทำงานต่อไปได้ค่ะเรื่องที่สองค่ะคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการอนุญาตให้คนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษสำหรับคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมา เรื่องที่สามค่ะมีมติเห็นชอบร่างประกาศของกระทรวงแรงงานเรื่องการอนุญาตให้คนต่างด้าวทำงานในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษสำหรับคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาค่ะและเรื่องที่สี่นะคะให้กระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะดำเนินการตามแนวทางดังกล่าวและประชาสัมพันธ์ให้เกิดการรับรู้ความเข้าใจให้นายจ้างผู้ประกอบการแรงงานต่างด้าวและผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบข้อมูลการดำเนินการนี้อย่างทั่วถึงค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นการกำหนดแนวทางการผ่อนผันให้กับกลุ่มคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาที่นายจ้างยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานไว้แล้วนะคะภายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ ที่นายจ้างได้ยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็เป็นมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ได้รับการขยายระยะเวลาให้อยู่ในราชอาณาจักรและทำงานในราชอาณาจักรชั่วคราวได้ถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยที่นายจ้างจะต้องดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องครบถ้วนภายในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะคะอาทิก็จะต้องมี ต้องทำอะไรบ้างค่ะ เมื่อได้รับรองบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานจากประเทศต้นทางแล้ว ก็ให้นายจ้างยื่นคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าว หากมีการดำเนินการครบถ้วนภายในระยะเวลาการดำเนินการดังกล่าวนะคะ ก็จะอนุญาตให้ทำงานได้ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เนื่องจากเกิดความขัดข้องบางประการที่ทำให้ทางการเมียนมานะคะ ซึ่งเป็นประเทศต้นทางค่ะ ไม่สามารถที่จะดำเนินการรองรับบัญชีรายชื่อ ความต้องการจ้างแรงงานที่นายจ้างยื่นไว้ได้ค่ะทำให้ขั้นตอนการยื่นคำขออนุญาตทำงาน ซึ่งเป็นขั้นตอนภายหลังจากการมีการรับรองบัญชีรายชื่อดังกล่าว จากประเทศต้นทางนะคะ และการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอาจจะไม่สามารถดำเนินการได้ทันภายในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะคะ ดังนั้นค่ะจึงมีความจำเป็นจะต้องผ่อนผันให้กลุ่มแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาตามบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงาน ให้สามารถอยู่ในราชอาณาจักรและสามารถที่จะทำงานในราชอาณาจักรไทยต่อไปได้อีก หก เดือนค่ะ ซึ่งก็เป็นระหว่างวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ทั้งนี้เพื่อให้นายจ้างและคนต่างด้าวไปจัดการในส่วนที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วน อันจะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการขาดแคลนแรงงานจนกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศค่ะ ซึ่งแนวทางดังกล่าวนะคะ ก็ จะมีข้อสรุปดังนี้ค่ะกลุ่มเป้าหมายค่ะเป็นคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาที่นายจ้างได้ยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวภายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งขั้นตอนในการดำเนินงานนะคะ ก็จะมี สี่ ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ดิฉันขอสรุปให้ฟังสั้นๆนะคะ เพื่อเป็นการผ่อนผันให้กลุ่มคนต่างด้าวกลุ่มเป้าหมายอยู่ในราชอาณาจักรไทยเป็นกรณีพิเศษเพื่อทำงานเป็นระยะเวลา หก เดือน ตั้งแต่ สิบสี่ สิงหาคม หกแปด จนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ให้คนต่างด้าวไปดำเนินการตรวจสุขภาพกับสถานพยาบาลของรัฐหรือเอกชน และขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตน โดยยกเว้นกรณีทำงานกับนายจ้างในกิจการ ซึ่งได้รับการยกเว้นไม่ต้องเข้าประกันสังคม ที่จะต้องทำประกันสุขภาพค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ ให้นายจ้างยื่นคำขออนุญาตแทนแรงงานคนต่างด้าวภายในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักนะคะ พร้อมกับชำระเงินค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงาน หนึ่งพันเก้าร้อย บาท และวางหลักประกัน หนึ่งพัน บาทต่อการจ้างคนต่างด้าว หนึ่ง คน ยกเว้นบริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศ จากที่ได้รับมอบหมายจากที่ได้รับมอบอำนาจจากนายจ้างค่ะ เนื่องจากได้วางเงินหลักประกัน ห้าร้อย ห้าล้านบาท ไว้กับกรมการจัดหางานเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนที่สามค่ะ จะให้นายทะเบียนพิจารณาคำขออนุญาตทำงานให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ และเมื่อตรวจสอบคำขอและเอกสารหลักฐานต่างๆ เห็นว่าถูกต้องนะคะ และครบถ้วนแล้วก็ให้สามารถอนุญาตให้คนต่างด้าวทำงานได้ จนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ และขั้นตอนที่สี่ค่ะก็จะเป็นขั้นตอนให้คนต่างด้าว ซึ่งได้รับอนุญาตให้ทำงานไปดำเนินการขอรับการตรวจลงตราค่ะ ซึ่งสำหรับการ ดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ได้มีการเสนอ ให้ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ และสำนักการแพทย์ดำเนินการตรวจสุขภาพและประกันสุขภาพแก่คนต่างด้าวตามกลุ่มเป้าหมายค่ะ รวมถึงให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองดำเนินการตรวจลงตราให้เรียบร้อยแล้วก็ถูกต้องด้วยค่ะ และนั่นก็คือ สาม เรื่อง สาม วาระที่ตั้งใจจะมาแถลงในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเพิ่มเติมท่านสื่อมวลชนอีกเรื่องหนึ่งนะครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพิชัยชุณหวชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้รายงานเรื่องของการเจรจาเรื่องของภาษีกับสหรัฐอเมริกาครับที่มีการยื่นมาบอกว่าวันที่หนึ่งสิงหาคมจะต้องจบนั้น ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับโดยระบุบอกว่ายังมีเวลาอีกเนื่องจากเรื่องต่างๆที่ส่งเข้าไปไม่ว่าจะเป็นข้อเสนออาทิเรื่องของการจัดซื้อเครื่องบินโบอิ้งบ้างการลงทุนทางด้านของน้ำมันบ้างและก็การที่ให้นักลงทุนไทยไปลงทุนในต่างประเทศบ้างเนี่ยนะครับเชื่อมั่นว่าเวลาที่เหลือจะสามารถที่พิจารณาในโอกาสที่ดีของการเจรจาเรื่องของภาษีในประเทศไทยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเร่งดำเนินการให้ได้ก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคมครับทั้งหมดนี้คือการประชุมของคณะรัฐมนตรีประจำวันนี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ